สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีน้ำหอมตัวดังจะมารีวิวแล้วก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามีคนพูดถึงเยอะแล้วก็มีคนขอให้ผมรีวิวเยอะเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะอ่านถูกนะครับซึ่งถ้าคุณเห็นขวดนี้สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือก่อนหน้านี้ตอนที่ผมรีวิว Yves Saint Laurent Y EDT ฉบับแก้ไขนะครับผมเคยบอกว่า หลังจากคลิปนี้ผมจะรีวิวน้ำหอมตัวนี้แล้วการรีวิวน้ำหอมตัวนี้จะมีข้อดีก็คือผมจะมีการแจกน้ำหอมขนาด 5 ml ของ Moschino Toy 2 นะครับดังนั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับเพื่อที่จะได้น้ำหอมไปใช้ฟรีๆครับผมโอเคสำหรับ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche นะครับตัวนี้ออกมาในปี 2020 นะครับผมและผมจะต้องบอกก่อนว่าการที่เขาเป็น Eau Fraiche เนี่ยกลิ่นมันเป็นประมาณไหนคุณรู้มาแล้วใช่ไหมครับในคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยพูดว่าน้ำหอมมันต่างเป็นยังไงบ้างมันก็จะมีตัว EDT EDP นะครับซึ่งตัว Eau de Toilette นะครับ EDT นะครับตัวนั้นอ่ะจะมีหัวน้ำหอมระดับกลางๆตัวนี้น้ำหอมส่วนมากจะใช้นะครับเป็นตัว EDT นะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่สบายจมูกแล้วก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็คือ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Eau de Parfum นะครับตัวนั้นนะครับกลิ่นน้ำหอมจะติดทนขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบ perfume อย่างเงี้ยผมเคยพูดไปแล้วในคลิปแบบว่า layer น้ำหอมลองกลับไปดูนะครับแต่ตัวนี้นะครับ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche นะครับมันจะเป็นกลิ่นที่อยู่ในระดับน้ำหอมโคโลนนะครับประมาณนั้นซึ่งการที่มันเป็นโคโลนอ่ะ performance ของมันอาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนตัว EDT EDP นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เขาอยู่กับเราได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเจ๋งแล้วนะครับซึ่ง Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche สามารถอยู่กับผมได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับโอเคเรามาลองกันเลยนะครับปึ๊บ ก่อนจะลองเราจะต้องรู้แบบ main คอแบบก่อนผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับแล้วก็จินตนาการตามนะครับก็คือกลิ่นเขาบอกว่ามันจะกลิ่นประมาณ aromatic fresh spicy citrus warm spicy woody lavender green herbal แล้วก็กลิ่น fresh นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมารีวิวกันเลยนะครับปึ๊บ ลองเลย1 2 3เอ้ย ผมจะบอกว่าความรู้สึกแรกหลังจากที่ผม ใช้กลิ่นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่น top note ของเขาคล้ายกับ Yves Saint Laurent Y EDT มากครับแบบคล้ายกันเลยแบบแทบจะเป็นแฝดนะครับกลิ่น top note มันจะเป็นกลิ่นของเลมอนกลิ่นของ ginger ขิงนะครับแล้วก็มีกลิ่นของ pepper นะครับแน่นอนกลิ่นแรกที่ขึ้นมามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับ Yves Saint Laurent Y EDT ทั้งหมดหมายถึงว่าโน้ตอ่ะไม่ได้เหมือนทั้งหมดนะครับแต่กลิ่นที่ออกมาใกล้มากครับคือถ้า Yves Saint Laurent Y EDT กับ Yves Saint Laurent Eau Fraiche เนี่ยมาฉีดพร้อมกันสองข้างคุณจะแยกไม่ออกเลยในฟึดแรกนะครับ แต่ Yves Saint Laurent Eau Fraiche นะครับเขาจะมีความสดใสกว่านิดเดียว แต่ช่วงแรกกลิ่นเหมือนกันมากกลิ่นเหมือนกันแบบ 95 ถึงเกือบจะ 100% อะในความรู้สึกผมนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ พอไปที่ Middle Note นะครับ Middle Note เขาก็จะมีกลิ่นเจอเรเนียมกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นมิ้นท์แล้วก็ juniper berry นะครับ ซึ่งพอถึงกลิ่นกลางเขานะครับ ความรู้สึกของผมอ่ะ มันจะมีความ citrus หลงเหลืออยู่ครับ แต่ เขาจะมีลาเวนเดอร์กลั้วขึ้นมาเล็กน้อย ก็จะทำให้กลิ่นมีความสบาย มีความสดชื่นขึ้น แล้วก็จะมีความมิ้นท์ครับ ซึ่งด้วยความที่มันมีกลิ่นมิ้นท์เนี่ยกลิ่นสะระแหน่ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันไปชนกับกลิ่นของเลมอน แล้วก็กลิ่นขิงช่วงแรกด้วยครับ ก็เลยทำให้หลังจากที่เป็น top note ประมาณ 15-20 นาทีเนี่ย พอไปถึงช่วง middle note นะครับกลิ่นเขาจากการกระจายตัวเป็นมวลนะครับ อาจจะมีการ drop ลงเล็กน้อย แล้วก็มีความหวานหวานเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งความหวานและความสดชื่นอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับเวลาที่คุณไป ว่ายน้ำครับ ลองจินตนาการว่ามีหนุ่มหล่อนะครับว่ายน้ำในสระแล้วก็ฟึ่มขึ้นมาข้างสระขึ้นมาจากสระนะครับ แล้วมีกลิ่นคลอรีนขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นกลิ่นคลอรีนที่กลั้วมากลิ่นน้ำแล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณจะได้รับกลิ่นของน้ำมะนาวโซดาครับ เหมือนกับหนุ่มคนนั้นเดินออกมาจากน้ำแล้วก็มีน้ำมะนาวโซดาประมาณ 10-20 แก้ววางอยู่ข้างหน้าเขา แล้วเขาก็นั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็ กินน้ำมะนาวโซดาครับกลิ่นแบบนั้นเลย ซึ่งเป็นกลิ่นที่สดชื่นมาก เป็นกลิ่นที่หอมมาก แล้วผมปิ๊งมากครับ คือตอนแรกผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยแม่งมันจะเหมือนกับ Yves Saint Laurent Y EDT เลยเหรอวะ แต่พอถึงกลิ่นกลางนะครับ กลิ่นเขาต่างกันไปเลย คือกลิ่นเขาแบบ เนี่ยมีความสดชื่นมากขึ้น คุณไม่ต้องงงนะ เมื่อกี้ผมฉีดตรงนี้ แต่ก่อนหน้านี้ผมฉีดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเริ่มเป็นกลิ่นกลางแล้วนะครับ มันจะมีความลาเวนเดอร์อยู่นะ แต่ว่ามันจะกลั้วมากับกลิ่นมิ้นท์ที่มีความเลมอน เหมือนกับกลิ่นแบบมะนาวโซดา ผมไม่รู้จะพูดยังไง เป็นกลิ่นที่สดชื่นและหอมมากๆครับ กลิ่นตรงกลางของเขาเนี่ยจะอยู่กับผมประมาณ เอาแบบได้กลิ่นชัดๆเลยนะ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง พอมาถึงจุดนี้คุณก็จะรู้ใช่ไหมครับว่ากลิ่นเขาจะยิงยาวประมาณ3ชั่วโมงได้เลยอะแล้วพอถึงกลิ่น base note จะเป็นกลิ่นของ cedar แล้วก็ olibanum นะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นอ่ะมันจะมีความเป็นแบบ woody นิดนึง แต่ว่า คือมันจางมากครับ เป็นกลิ่นที่ต้องเข้ามาดมอ่ะ มันจะมีความ woody เล็กน้อย แล้วก็มีความสดชื่นกลั้วอยู่นะครับ ดังนั้น Yves Saint Laurent Eau Fraiche ตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะเขาจะมีความสดชื่นทั้งหมดเลย แล้วก็ เป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์มากๆครับ ความติดทนนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ แล้วก็การกระจายตัวในช่วงแรกนะครับ จะกระจายตัวเป็นมวล ทำให้ทุกคนได้กลิ่นเรานะครับ แต่ไม่ได้ทำร้ายใครนะ เป็นกลิ่นที่ดีมากๆครับ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับการใส่ไปเรียน ใส่ไปทำงานนะครับ แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ผู้หญิงผมว่าก็น่าจะชอบกลิ่นนี้นะครับ คุณจะได้ความรู้สึกสดชื่นนะครับ ในอากาศบ้านเราที่ร้อนจัด ผมว่ากลิ่นนี้สามารถฉีดไปเดินตลาดได้ ฉีดไปเที่ยวห้างได้ ฉีดไปเดทได้ในตอนกลางวันนะครับ แต่ถ้าเป็นการเดทตอนกลางคืน ผมว่ากลิ่นนี้ไม่แนะนำเลย เพราะว่าการเดทตอนกลางคืนอ่ะคุณจะต้องไปสู้กับน้ำหอมตัวอื่น ถ้าคุณจะไปเดทตอนคืน ผมแนะนำ Yves Saint Laurent Y EDP หรือ Yves Saint Laurent Y Life มากกว่านะครับกลิ่นพวกนั้นอ่ะ จะสู้กับตัวอื่นได้ครับ แต่กลิ่นนี้ไม่สามารถจะสู้กับใครได้ตอนกลางคืนนะครับ โอเค พูดมาถึงจุดนี้แล้ว ผมจะบอกว่าความคุ้มค่ากับราคานะครับ ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่เขาเป็น Eau Fraiche กลิ่นมันจะประมาณโคโลน กับราคาประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้วิ่งนะครับ ผมรู้สึกว่ามันราคาสูงไหมสูงไปครับสำหรับการเป็น Eau Fraiche แต่ถ้าถามว่าเทียบกับความเป็น Eau Fraiche ของเขาที่อยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะผมรู้สึกว่าตัวนี้ถือว่าติดทนนะ ถ้าเป็นระดับ Eau Fraiche นะครับ อย่าไปเทียบเขากับ EDT EDP นะครับสำหรับผมนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดีครับ แต่ราคาก็อาจจะสูงหน่อย แต่ถ้าคุณไม่ได้หมายเรื่องราคาแล้วรู้สึกว่า ชอบขวดของมันด้วย <laughs> แล้วก็ชอบกลิ่นของมันที่มีความสบายๆนะครับกลิ่นนี้คุ้มค่ากับการลงทุนครับ ผมชอบนะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องด้วย กล่องก็จะเป็นคล้ายๆ Yves Saint Laurent Y EDP อ่ะ สวยอ่ะผมชอบดีไซน์น้ำขวดน้ำหอมของเขานะครับให้ดูเลย ก็คือมันจะเป็นแบบฝาสีขาวนะ แล้วก็มีน้ำสีฟ้าอ่อนคล้ายๆ Yves Saint Laurent Y EDT นะครับ แต่ว่า ข้างล่างเขานะครับ จะทำเหมือนกับเป็นน้ำแข็งเกาะ ซึ่งมันลิงก์มาถึงกลิ่นของเขาได้นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็แบบใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสแบบว่าแบบจีวองไงเหมือนจีวองชี่เหรอจีวองพระนะครับ เล่นทำไมเนี่ยนะครับ โอ้ มาถึงจุดนี้ผมจะบอกกติกาการร่วมสนุกครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้คุณกดติดตามช่องผม Bankza Channel นะครับ กดติดตามเลยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นให้คุณไปที่ Instagram ที่ชื่อว่า Bankza Bad Boy ที่ผมจะขึ้นให้นะครับผม แล้วก็ ในนั้นอ่ะผมเปิดเป็นสาธารณะ ถ้าคุณใคร่ที่จะติดตามก็ติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใคร่ที่จะติดตามอยากร่วมสนุกด้วยเฉยๆอยากได้น้ำหอมไปใช้นะครับ ผมให้คุณเข้าไปในแชทผมแล้วแคปหลักฐานว่าคุณได้ติดตามช่องนี้ แล้วก็ได้กดไลค์วิดีโอนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับพอถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ ผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ1ท่าน1รางวัลนะครับ ในคลิปของผม แต่ผมก็จะบอกคุณด้วยแหละในแชทของ Instagram นะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ ดังนั้นร่วมสนุกกันเยอะๆ ผมอยากให้ทุกคนได้ของไปใช้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกก็ช่วยกดแชร์ให้คนอื่นมาติดตามช่องของผมด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับ เม้นคุยกันครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ